คุณเป็นใครในหัวใจเขา หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะคะ ยังลังเลสงสัยว่าจริงๆแล้วฉันคือใคร ฉันเป็นใครสำหรับคุณ ฉันมีความสำคัญแค่ไหน รู้สึกอย่างไรกันแน่นะคะ บางคนอาจจะยังไม่แน่ใจ หรือสงสัยอยากจะรู้ เรามาถามไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคุณเป็นใครในหัวใจเขานะคะ อธิษฐานถามไพ่ไปพร้อมๆกับพี่เมย์เลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมช่องนี้นะคะเมบีเมพี่เมทารอต Love Story นะคะ นึกถึงหน้าของใครคนนั้นของคุณไว้เลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานถามไพ่ไปพร้อมๆกันกับพี่เมย์เลยนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ทารอตค่ะ ใครคนนั้นของ FC พี่เมย์ คนที่ FC พี่เมย์นึกถึงหน้าเขาอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดว่า FC พี่เมย์เป็นใครในหัวใจของเขา เขารู้สึกอย่างไรกับ FC พี่เมย์คะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญนะคะ มันมีความรัก ความมั่นคง ความหนักแน่น ความเชื่อมั่น ความเชื่อใจ จริงๆแล้วคุณไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นบุคลิกของคน บุคลิกลักษณะของคนที่มีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ไพ่สลับกันได้นะคะ ไพ่ขึ้นมา6เหรียญ คนคนนี้บอกเลยว่าอยากจะเป็นคนที่ให้คุณได้ทุกอย่าง อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลคุณนะคะ มันมีความรักมากมายในหัวใจ มันมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อยากจะเป็นผู้ให้ อยากจะเป็นสายเปย์สำหรับคุณนะคะ ค่ะ คนคนนี้บอกเลยนะคะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรและคุณเป็นใครในหัวใจเขา คุณคือคนที่เขาอยากจะดูแลนะคะ มีความห่วงใย มีความที่อยากจะให้คุณมีความสุข ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เพียงแค่เห็นคุณมีความสุข เขาก็สุขใจ นั่นคือเขาเลยนะคะ บุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่หนักแน่นมากๆ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะนะคะ แล้วเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆ การพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะต้องใช้เวลาเพราะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เก็บข้อมูลเยอะลงดีเทลในรายละเอียด บอกเลยว่าเขานะคะ เป็นคนที่ละเอียดแล้วเป็นคนเจ้าวางแผน ไม่ใช่ว่าวางแผนในเรื่องที่ไม่ดีนะทุกคน หมายความว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีการวางแผนก่อนเช็คข้อมูลตรวจสอบข้อมูล ว่าสิ่งที่เขาทำเขาจะต้องมั่นใจแล้วก็ มันจะต้องเกิดผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการนะคะ คนคนนี้เขาจะวางแผน เขาจะมีแผน 1 แผน 2 เขาจะมี detail เขาจะมีความละเอียดรอบคอบ และเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆ ไม่ยอมแพ้ และเป็นคนที่ใช้เวลานะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะค่อยเป็นค่อยไปและทำไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปและมั่นคงนั่นเอง นี่คือคนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะดูแล อยากจะให้ทุกอย่าง อยากจะเป็นคนที่คอย support ช่วยเหลือคุณ และความรักความมั่นคงที่มีให้กับคุณ มันคือความรักที่ไร้เงื่อนไข มันมีเงื่อนไข อยากให้อยากเปย์ทำอะไรก็ได้ให้คุณมีความสุข สิ่งใดไม่ว่าคุณต้องการเพียงแค่บอกเขา คนคนนี้จะหามาให้ นั่นคือคุณสำคัญแค่ไหนคงไม่ต้องบอกกันใช่ไหมคะ มาดูอีกนะคะว่าเป็นอะไรอีกในหัวใจเขา นอกจากคนที่เขาอยากจะดูแลนะคะ ทุกเรื่องเกี่ยวกับคุณแล้ว อยากจะให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายแล้วนะคะ คุณยังเป็นใครในหัวใจเขาอีก คุณคือคนที่บอกไว้เลยว่าคนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วไพ่ขึ้นมาธาตุดินอีกแล้ว พฤษภกันย์มังกร มีความรักความมั่นคง คุณคือสุดที่รัก คุณคือสิ่งที่ล้ำค่า การที่ได้พบได้รู้จักได้คบกับคุณมีคุณในชีวิต มันทำให้พลังงานของเขา เขามีพลังงานดีๆนะคะ มีพลังชีวิตดีๆ แล้วเขามองว่าคุณคือสิ่งล้ำค่าในชีวิตของเขา คุณคือคนที่มีคุณค่าในตัวเอง และเป็นสิ่งล้ำค่าที่เขาจะต้องรักษาไว้ และนั่นคือเหตุผลว่าเขาอยากจะดูแลคุณในทุกๆเรื่อง อยากจะให้คุณมีแต่ความสุข เขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณและปกป้องคุณในทุกๆเรื่อง คนคนนี้มีความรักมั่นคงให้กับคุณ ถามว่าคุณเป็นใครในหัวใจเขา คุณคือคนที่เขารักมากมาย และคุณคือคนที่มีคุณค่า ทรงคุณค่า คุณคือของขวัญอันล้ำค่า คือสิ่งล้ำค่าสำหรับเขา นี่คือคำตอบว่าคุณคือใครในหัวใจเขา คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในหัวใจเขา คุณคือคนที่เป็นที่รักนะคะ ค่ะ และนี่คือคุณเป็นใครในหัวใจเขาค่ะ